ทำสมาธิแล้วมีประโยชน์อย่างไรนะครับบางคนหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะเวลาคนที่ทำสมาธิเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่มีสมาธิดีๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับหน้าตาจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับมันเป็นเพราะว่าสาเหตุอะไรวันนี้เดี๋ยวโค้ชเค้กจะบอกนะครับว่าประโยชน์ของการทำสมาธิเนี่ยนอกจากทำให้จิตใจเบาสบายแล้วนะครับก็จะทำให้เราไม่เครียดนะครับแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆได้อย่างมากมายนะครับเขาบอกว่าคนเรานะครับก็เปรียบเสมือนแก้วน้ำเปล่าๆนะครับจิตใจที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์เนี่ยก็เหมือนแก้วน้ำที่มีน้ำใส่ลงไปเราจะใส่ความรู้ความรักความรู้สึกนึกคิดเราก็สามารถเติมมันเข้าไปนะครับพอเราเติมมันเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือในเรื่องของระดับสติปัญญาเราก็สามารถที่จะเติมสิ่งต่างๆดีๆกับตัวเองนะครับแต่ในแต่ละวันครับเวลาเราเข้าไปทำงานในสังคมแต่ละวันนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะแทนในเรื่องของความเครียดนะครับ ความวิตกกังวล นะครับ ความไม่ได้ดั่งใจ นะครับความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่เราซ้อนทับมานะครับถ้าวันไหนเราซ้อนทับเรื่องที่ดีมันก็จะมีเรื่องที่ดีเข้ามาเราซ้อนทับเรื่องที่ไม่ดีก็จะมีเรื่องที่ไม่ดีเข้ามานะครับแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเผื่อเราซ้อนทับไปอย่างนี้เรื่อยๆ ซ้อนทับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนปัญหาเนี่ยนะครับมันเต็มมันล้นอย่างเงี้ยนะครับจนมันมองไม่เห็นทางออกอะไรเลยเนี่ยนะครับแปลว่าเราก็จะไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรใหม่ๆได้เลยนะครับมันก็จะปิดสติปัญญาปิดความรู้สึกนึกคิดนะครับเขาเลยบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยคือการทำให้จิตนะครับเคลียร์สิ่งที่วิตกกังวลออกนะครับเอาสิ่งที่มันตกค้างในใจโดยใช้สติปัญญาเคลียร์ออกค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่าง แก้ปัญหาไปทีละอย่างโดยการในการทำสมาธินะครับเขาเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานให้ดูนะครับให้ดูจิตดูใจอะไรที่มันตกค้างในใจสามารถใช้สมาธิในการเข้าแก้ปัญหาได้พอเราเอาค่อยๆเอาเรื่องออกทีละเรื่องทีละเรื่องมันค่อยๆเบาครับพอเราออกทีละเรื่องทีละเรื่องจิตใจเราก็เบาสบายเราก็สามารถเติมน้ำใหม่ได้ เราก็สามารถใช้น้ำตรงนี้ครับไว้ดำรงชีวิตไว้ดำรงสติพอวันผ่านมาเราออกไปทำงานมันก็เข้ามาอีกครับ มันไม่หมดนะครับปัญหาในแต่ละวันมันไม่หมดนะครับมันก็จะเข้ามาทับซ้อนอย่างเงี้ยจะปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ทับมาอย่างนี้เหมือนกัน นะครับพอกลับมาบ้านเราก็ควรเอามันออกนะครับเอามันออกนะครับ พอเอามันออกไปอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเป็นไงครับเราก็จะมีจิตใจที่เบาสบายมีน้ำเปล่าที่ดื่ม เป็นประโยชน์ให้กับชีวิต ในการที่จะนำสติปัญญานำจิตใจของเรานะครับออกไปต่อสู้ ไปแก้ปัญหาถ้ามันหมดแล้วจิตใจเราโล่งเราก็เติมน้ำใหม่ได้อีก พอเติมน้ำใหม่ได้อีกครับเราจะมีปัญหาอะไรเราก็มีความเชี่ยวชาญครับที่จะแก้ปัญหานั้นๆนะครับโค้ชเค้กเชิญชวนนะครับมา